อาตมาชื่อพระมหาจิรายุ ญาณวีโร ปัจจุบัน พักจำพรรษาอยู่ที่วัดใหม่เทพนิมิตรแขวงบางยี่ขัน เขตบางพลัด กรุงเทพมหานคร รู้สึกปลื้มใจที่ได้เข้ารับประกาศนียบัตรกับผู้แทนพระองค์ แล้วก็จะได้เข้ารับพระราชทานพัดเปรียญธรรมจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาส ครบ 6 รอบพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 72 พระชนมพรรษาอยากเชิญชวนพุทธศาสนิกชน สวดมนต์เจริญพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล ทุกวันจันทร์ของทุกวัด ถ้าท่านสาธุชนทั้งหลายก็สะดวกก็สามารถเข้าไป ทำวัดสวดมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล ในช่วงวันจันทร์ตลอดปี ของทุกวัด และก็ อยากเชิญชวนท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้ทำความดีอุทิศตนเพื่อสังคมช่วยเหลือสังคมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเป็นจิตอาสาสืบสานความดีถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว